วันได้เล่นไหม
ทางหน่อยทางหน่อย
ไก่ป่าครับในที่แพ้ลงมา
เป็นไรของมึง
แน่นกันหมดก๊อก
เป็นไรฮะ
ลมครับ
เป็นลม ต่อยแค่ชุดเดียวแล้วก็เป็นลม ฮะ
กินอะไรไปมันก็อ้วกครับมันจะเหมือนเมื่อวาน
ไม่สบายเหรอ
มันวิ่งวิ่งพอเหงื่อออกมันก็อ้วกครับ
ไม่บอกอ่ะ
บอกแล้วครับ
บอกใคร
บอกทั้งค่ายเลยครับตอนกลับมาก็วิ่งไม่ได้ครับ
สอบถามอาการครับว่า
วิ่งลดน้ำหนักกลับมาแล้วก็เป็นลมชั่งน้ำหนักก็เหลือปอนด์เดียวเขาก็บอกฝืนฝืนฝืนมาฝืนฝืน
หน้าซีดหมด
วิ่งก็ไม่ได้เมื่อวาน
ฮะ
เมื่อวานวิ่งก็ไม่ได้
วิ่งไม่ได้
ออกไปเป็นลมเลยครับ
แจ้งก่อนมันเป็นอย่างนี้เกิดมันเป็นอะไรไปมันไม่เกี่ยวหรอกไอ้เรื่องแพ้ชนะแต่ว่าพอเกิดมึงเป็นอะไรไปขึ้นมามึงตายไปไอ้เหี้ยมันไม่คุ้มไงรู้เปล่า
มาดูอาการของ
เข้าใจไหมมึงไม่ใช่ว่าเนี่ยสภาพแม่งหน้ามันซิก
คุยกันเราไปแข่งซีเกมเหรอพอกระจับไม่น้อง
เดี๋ยวให้เอาเอาเอามึงเอาไปให้หมอให้หมอดูดิ
ใกล้ใกล้ลูกมายังไงหนาวมือได้บ่
เหมือนเลย
ไปไปมือไปไปหมอมึงอย่าดมไม่น้องมึงอย่าดมเฮ้ยมึงเป็นขี้เกียจ
มันชัดเลย
เหนื่อยนิดหน่อย
เหนื่อยนิดหน่อย โอ้โหวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ วันนี้ทำให้ลูกพี่สำเร็จแล้วนะ
ครับผม
เข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วนะ
ก็เกินก็เกินคาดหมายอยู่
ปกติแล้วเนี่ยมวยรอบนี้เรามั่นใจยังไง ตอนที่เข้ามาสมัครตอนแรกเลย
ก็ยังห้าสิบห้าสิบเพราะว่ามีแต่ตัวตี
อ๋อตอนนั้นเนี่ย
เรามานี่คือกระดูกอ่อนกับเพื่อนนะเรามากระดูกอ่อนกับเพื่อน
ครับ
แต่วันนี้ก็ดีใจกับน้องเพราะตั้งความหวังว่าเพราะบอกน้องเขาทุกวันเลยบอกว่า
ครับ
มีสิทธิ์เลยเพราะคือการต่อยของเขาถือว่าโอ้โห กระดูกคืออ่อนแต่ว่าถือว่าสดนะสด
นี่คือหัวหน้าค่ายนะครับ นี่หลัง
อืม
ถึงชนะมาแล้วสิบสี่สิบห้าไฟต์แล้วก็
เกมนะครับ
ครับ
คือถือว่าสดแล้ว ไม่แพ้ใครคิดว่าน้องก็น่าจะแข็งแกร่งจริงๆนะเพราะก็ตั้งใจซ้อมครับน้อง
ครับ ครับ
ครับ
ก็ตั้งใจซ้อมมาก
ไฟต์นี้ตามเกมนี่วางยังไงครับ
ผมบอกเลยบอกว่า พอเข้ามาออกศอกเลยเขาก็ทำตามที่ผมสั่งทุกคนเลยนักมวยจะนำตามสั่งไว้ดีมากเลยผมก็โอเคนะครับ
ครับ อืม
ก็ขอบใจน้องก็มากเลย
ครับผม
ดีใจกับน้องเขาด้วยนะครับ ก็น่าจะได้เงินแสนสองแสนเข้ากระเป๋าไปแล้ว
อ่า
ครับ
นะครับ
วันนี้อาชีพเท่าไหร่อะพี่
วันนี้ก็ได้จากผมก็ค่าสอบด้วยวันนี้ก็ท่านผมก็ให้สี่หมื่นนะครับ ตัวคนเดียว
วันนี้บอกว่าถ้าเกิดทำเพื่อสู้แตกได้จะให้รางวัลเลยครับ
ก็ให้ให้รวมไปแล้วให้คือให้หมื่นหนึ่งรวมทั้งหมดสี่หมื่นนะครับ
ครับผม
ครับผม
โอ้นี่เป็นอัดฉีดที่ค่อนข้าง
เออสมมติสมมติว่า
อาชีพก่อนต่อยอยู่แล้ว
จะแปลกนะครับ
สมมติว่าถ้าเกิดได้แชมป์อ่ะ ได้แชมป์เนี่ยมีอะไรให้เนาะครับ
ถ้าได้ ได้แชมป์ก็ก่อนต่อยก็ต้องสี่หมื่นห้าหมื่นเป็นเรื่อง
โอ้โห
ให้เขาอยู่แล้วก่อนต่อยให้กำลังใจเขา
มีรถไหมมีรถไหม
รถนี่เขาได้อยู่แล้วครับเนี่ยครับเขาก็บอกไฟล์นี้ก็บอกว่าขอรถเลยก็ได้รถขึ้นแล้วนะ
อ๋อ โอ
ไม่
้
ครับได้รถ
ต้องดาว
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะปกติจาเจเนี่ยปกติก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
ครับครับไม่ค่อยเห็น
ไฟต์นี้ไฟต์นี้เนี่ยคือมั่นใจขนาดต้องต้องมาต้องมาจนน้อง
มั่นใจมากต้องมาเพราะมั่นใจเลยต้องมาครับ มั่นใจน้องเขามากเลย เพราะผมจะไม่ค่อยมาครับงานเยอะนะ
อืม
ครับผมเอา
ครับ
ครับผมครับผม
ก็ฝาก
อ่ะ
ติดตามได้
วันนี้ก็แล้วกันว่า
ครับ
ครับ
ใครไปจองรถภายในอาทิตย์นี้นะครับก็ฟรีทุกอย่างเลยนะครับนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับเช็คประวัติได้แล้วก็ขับรถกลับบ้านได้เลย
ครับ โอ
โอ
นะครับเออ้ประวัติดีแล้ว
โอเค
ครับผม
ขับรถกลับบ้านได้เลย
โปรโมชั่นพิเศษ
ครับ
นะครับ
จากจากเจ็ดรถสวยครับ
ผม
ใช่ไม่ต้องใช้เงินไปชี้รถเลยรถมากมีถึงสี่ร้อยคันนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะติดต่อจากเจตที่เบอร์ไหนอ่ะบอกได้เลยครับ
ศูนย์แปดหกสามห้าห้าเจ็ดแปดเก้าสาม
ครับ ครับผมรถสวยจากเจตเนาะ
ใช่ใช่
โอเค
อ่าครับยินดีด้วยครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
สวยจ้าเจยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย